สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูหน่อของต้นกล้วยน้ำว้าต้นเตี้ยนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ หลายๆท่านที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่ามุมเกษตรเนี่ยขายราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูขนาดที่ขุดขายกันนะคะ อย่างถ้าหน่อเล็กๆแบบนี้เนี่ยจะหน่อละ100นะคะ หน่อละ100นะคะ เวลาที่ขายเวลาที่ส่งก็คือเราจะขุดขึ้นมาแล้วก็ตัดใบมันทิ้งไปนะคะ เหลือประมาณสักคืบหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะแพ็คส่งไปแบบนั้นนะคะ ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้เนี่ยค่าส่งก็60 บาทเนาะ ส่วนต้นใหญ่ขึ้นมาแบบนี้จะต้นละ150นะคะ จะเป็นหน่อละ150นะคะ เวลาขุดก็คือขุดขึ้นมาแล้วก็ตัดแบบนี้ให้เหลือคืบหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่กล่องส่งไปทั้งแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ต้องการไปทั้งต้นแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่มุมเกษตรไม่แนะนำนะคะ ก็คือ ขนส่งค่อนข้างยาก ค่าขนส่งแพงนะคะ แล้วก็เวลาที่เราไปปลูกยังไงซะ ถ้าเราตัดได้ก็จะดีอยู่แล้วนะคะ คือบางทีถ้าเราปลูกทั้งแบบนี้เนี่ย พวกนี้ก็อาจจะเหี่ยวแห้งไปนะคะ ในกรณีที่เราเอาไปปลูกแดดร้อยฝนร้อยเลยนะคะ ก็เลยแนะนำให้เราตัดไปดีกว่านะคะ หรือว่าใครที่ต้องการที่จะให้ส่งทั้งต้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่าส่งก็จะแพงหน่อยนะคะ ส่วนพวกนี้ก็จะต้นละ250แล้วนะคะ ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ250ในการเอาไปปลูกเนี่ยเราสามารถที่จะผ่าเขาเป็นชิ้นๆเพื่อที่จะได้จำนวนเยอะขึ้นได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่ผ่าก็คือปลูกทั้งแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ตอนที่เราขนส่งไปก็คือเราจะขุดขึ้นมาตัดรากนะคะ แล้วก็ตัดให้เหลือแค่นี้นะคะ หรือว่าใครที่ต้องการสูงก็ตัดเหนือขึ้นมาหน่อยก็ได้นะคะ ต้นใหญ่แบบนี้เนี่ยค่าส่งอยู่ที่ต้นละ100ต่ออยู่ที่อะไรนะเขาเรียกว่า กล่องละ100นะคะ ส่วนแบบนี้เนี่ยกล่องละ80นะคะ กล้วยนี่ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะหนักเนาะ เพราะฉะนั้นราคาค่าขนส่งก็จะแพงหน่อยนะคะเนาะ นี่ก็เป็นหน่อกล้วยน้ำว้าต้นเตี้ยนะคะ ที่มุมเกษตร มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจซื้อนะคะ ของเพื่อนๆเนาะ หลายๆคนก็ถามกันเข้ามานะคะ ว่ามุมเกษตรเนี่ยมีเก็บเงินปลายทางหรือยังนะคะ มุมเกษตรไม่ทำแบบเก็บปลายทางนะคะ เพราะว่าสินค้าของมุมเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้นะคะ แล้วก็การที่ เก็บปลายทางก็จะมีลูกค้าบางคนนะคะ ที่เขา ไม่รับสินค้านะคะทำให้สินค้าตีกลับมานะคะ เสียหายเนาะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็เลยไม่มีปลายทางนะคะ ต้องขออภัยด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการนะคะ ที่จะให้มุมเกษตรแบบส่งแบบเก็บปลายทางนะคะ โอเค วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้ในเพจมุมเกษตรนะคะ แล้วก็มีไลน์นะคะไลน์เดี๋ยวไลน์กับเพจเดี๋ยวมุมเกษตรจะใส่ไว้ในรายละเอียดคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูแล้วก็ ทักมาคุยกันได้นะคะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ